พอพอเราใส่มูสเสร็จแล้วเราก็ ใช้ไดร์ไดร์จัดทรงก่อนนะคะแล้วก็ใช้แว็กเนี่ยค่ะ ใส่จัดทรงเพื่อให้ผมมันดูมี texture มากขึ้น
ถอดเสื้อน้องออกเลยลูกไปเดี๋ยวเขาจะรีบไปธุระ
จะถอดถอดจะดีเหรอครับ
ถอดเสื้อคลุม
ถอดเสื้อคลุมนะคะ
อ๋อ
อ่าเร็วๆจีจี้
น้องน้องนึกว่าถอดเสื้อที่น้องใส่อยู่
อ๋อไม่ใช่ค่ะเขาจะรีบไปธุระ อ่าเร็วๆลูกเร็วๆจีจี้เซ็ตผมนานมากค่ะไปทำแฟชั่นโชว์ไม่ได้นะคะจีจี้
เสร็จแล้วพี่
ไปนู่นเลยไปนู่นเลยส่องหน้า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 พี่ต้น ไม่ต้องไม่พี่ต้นไปส่องหน้าหน้าเลยครับอย่าคลิปยาวเพราะว่า
พี่ ดูจากที่การบ้านดีกว่า
เออให้จีจี้เขาสอนเซตนิดนึงค่ะ
ไปฉีดตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็สเปรย์ ผมข้างหน้าถ้ายาวก็ต้องฉีดสเปรย์ตรงโคนให้มันแข็งนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ระหว่างวันเดี๋ยวมันจะตก
มันจะตกนะคะ
ใช่ แต่อย่าไปฉีดแบบเยอะๆนะคะค่อยๆฉีด
น้องผอม อ้าวสวัสดีค่ะโอ้ยก็นึกว่าใคร
แล้วก็อย่าเพิ่งออกนะ
อันนี้ผอมมากเลยอ่ะ มานั่งนี่ก่อน ทำไมหนูผอมลงนะคะไม่สบายเหรอ
ตรงปลาย
ฮัลโหลพี่นนท์
ป่วยหรือเปล่าคะลูก
เอ่อของผมเสร็จแล้วครับกำลังไปครับ อยู่ที่สยามเนี่ยครับ ครับครับ ครับ
อันนี้นะคะแล้วก็สเปรย์
โอเค สอนเสร็จหรือยังคะ
ต่อละค่ะ
โอเครู้เรื่องแล้วดูภาพรวมก็พอแล้วค่ะเดี๋ยวคลิปมันจะยาว น้องผู้หญิงคนนี้ถอยนิดนึงก่อนลูก อาต้นหมุนค่ะหมุนท้ายทงท้ายทอยจบแล้ว เดี๋ยวมันจะยาวคลิปอะสอนเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่มาร้านเรานะเดี๋ยวเขาไปเซตกันเองนะคะเอาให้ดูผ่านๆก็พอแล้วค่ะลูก อันนี้ช่างจีจี้ตัดผมนะคะสวย เกย์หรือทอมคนไหนสนใจเซตทรงนี้ก็ได้นะคะ อย่างเซตทรงนี้ขึ้นนางงามก็ได้อาศัยมงกุฎนะคะมงกุฎข้างบนพอดีไหมจีจี้
อะไรนะ
ทำเนี้ยทรงเนี้ยรับมงกุฎได้
ได้ได้เพราะข้างหน้าเป็นกระบังกำลังสวยค่ะ
อย่างพี่จีจี้เขารับสิบแปดมงกุฎไปเต็มๆนะคะ โอเคพี่ต้นเดี๋ยวลูกค้าไปเซตกันเองนะ